วันนี้ก็จะมาแนะนำสำล้อนะฮะจักรยานสำล้อว่าจักรยานสำล้อเนี่ยปกติแล้วปั่นแล้วทำไมมันถึงเอียงขวาเอียงซ้ายกินซ้ายกินขวานะฮะเรามาลองแก้ไขข้อสงสัยกันดูนะครับว่า จักรยานจะทำอย่างไรให้มันปั่นแล้วตรงนะครับมาดูลักษณะของการปั่นสำล้อเอียงแบบแรกนะครับ นี่ครับเอียงไปเลยแบบนี้นะครับเอียงแล้วก็ครับ ก็จะ มีความกล้าๆกลัวๆครับ ไปทางซ้ายไปทางขวาไปทางซ้ายไปทางขวาก็จะไม่สามารถปั่นแบบมาตรงๆได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีแก้กันนะครับผมก็ปรับเบาะนะครับ ให้เท่ากับ ระหว่างช่วงเอวนะฮะหรือต่ำกว่าช่วงเอวนิดนึงนะครับเอาให้เราพอถนัดนะครับ ขึ้นนั่งด้วยความมั่นใจนะครับ ทาง บั้นท้ายของเรานะฮะก็ แนบชิดกับเบาะนะฮะโดยที่ ไม่ต้องเก่งนะครับ นั่งสบายๆได้เลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับเราก็สำหรับมือนะครับบังคับที่แฮนด์ โดยเราวางมือไว้เฉยๆเลยนะฮะ ไม่ต้องไปเก่งอะไรมากมายเลยนะครับผม วางอุ้งมือ ไว้ที่ แฮนด์นะครับ วางอุ้งมือไว้ที่แฮนด์แบบนี้นะฮะ นะครับผมยืดแขนให้ตรงนะครับและ ตั้งตัวว่าปกติเราปั่นจักรยานสองล้อแล้วเนี่ยเราจะต้องเก่งหรือประคองตัวหรือทรงตัวนะครับมันจะทำให้ สามล้อเนี่ย เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับเดี๋ยวมาลองปั่นดู เรามาลองปั่นดูนะฮะ แขนตรงนะฮะ ประคองตัว ปั่นมาข้างหน้านะฮะไม่ต้องเก่งนะครับ ก็จะไม่มีว่าเอียงซ้ายหรือเอียงขวาแล้วนะครับ ก็นี่ครับ ก็คร่าวๆนะครับวันนี้สำหรับการ แนะนำการปั่นจักรยานสำล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะฮะของจักรยานโอซาก้าของเรานะครับ การปั่นสำล้อนะครับ ถ้าเริ่มต้นเราก็อาจจะแนะนำให้มี คนมาประคองนะครับช่วยประคองด้านหน้าหรือจับด้านหลังท้ายนะครับให้ให้ให้มีความมั่นใจเรื่องของการเดินหน้าตรงนะครับพอหลังจากนั้นแล้ว ไม่เกินห้านาทีสิบนาทีครับ ผมเชื่อมั่นว่า จะสามารถปั่นจักรยานสามล้อได้แน่นอนวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ